อ๋อวันวันที่มามาเท
ครับ
เทปูนวันนั้นใช่ไหมเทคานเทอะไรใช่ไหมคะ
เทตหม้อเจองู
อตม
งูใหญ่ประมาณนี้แหละสีดำ
อืมสีดำ
ทั้งคนที่คือหนังมันมีสองคืนคนฉายหนังก็ถูกหวยกัน
โอ้โห
ครับถูกกันหมดเลย
งูนี่มาจากไหนเนาะค่ะกลางวันแสกๆเลยบ่
กลางวันตอนเช้าช่วงเช้าอยู่ตรงนู้นในมุม ครับ
ในมุมนั้น
มุมที่มีต้นไม้ที่จะสร้างนะ
สีดำเป็นงูอะไรเนาะค่ะ
งูสิงงูอะไรมั้งดำ
โอ้
ผมจำ
ใหญ่เท่าแขนนี่บ่
เอาแคนประมาณนี้แหละ
พาด
ก็เลยว่า วันนั้นวันที่เจ็ดอะที่เห็นงูกัน ว่าวันที่สิบหกพฤษภาหวยต้องออก เพราะงูขดอยู่นี่นะเราก็เลย
อืมขดเป็นตัวเลขบ่
ขดเหมือนขด เป็นตัวเลข เลขเก้าหรือหก ครับ
อืม
ก็เลยว่าศูนย์คือต้องมีเก้าศูนย์หกศูนย์แน่นอน
ค่ะ
ทุกคนก็มั่นใจแล้วก็ ซื้อลอตเตอรี่หกศูนย์แทบจะนั่นเลยครับ
อืม
หกศูนย์ ก็เลยออกเต็มพิกัด
ก็
ตรง
ตรงนี้เพราะว่าเป็นเป็นปู่เนาะเป็นปู่ก็อาจจะมาปรากฏตัวให้เห็น
ครับ แต่แต่ เวลาวันนั้นมาเทตอหม้อก็เห็นงู เออวันที่มาเทคานเมื่อสามสี่วันก่อนก็เห็นงูตัวเดิมอีก
ตัวเดิม
ครับก็เป็น แปลกอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมก็ยังยังพูดและขนลุก
ค่ะ
ว่าเอ๊ะทำไมทุกทุกครั้งที่เราจะมาสร้างหนึ่งแดดจะครึ้ม ทุกครั้งที่มีการทำทำการสร้างเทปูน จะไม่ให้โดนแดดก็แดดจะครึ้มแต่ว่าจะต้องเจองูทุกรอบ
อืม
งูสีดำประมาณนี้
ค่ะ
เหมือนมาดูอะไร ก็ไม่ไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
แต่เขาไม่ทำอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ทำอะไรมาแล้วก็ อย่างนี้แล้วก็ก็เลยไป
ไหนยกหัวอย่างนี้บอก
ครับ แต่มีวันนั้นที่ผมเลิกงานมากลางคืนนะ มาเก็บของมากวาดมันฝนจะตก ประมาณสักทุ่มหนึ่งอ่ะคือพอฝนจะตกก็กลัวอะไรพัดปลิวนะ
ค่ะ
แต่เจอเหมือนเหมือนเจอเงาผู้ชายดำๆอยู่ตรงที่จะสร้างแล้วก็หายไปเลย
อืม เห็นนานไหมคะ
ประมาณไม่เกิน สี่ห้าวินาทีเป็นเป็นเป็นเงาผู้ผู้ชายดำๆ
กลางคืนหรือว่ากลางวัน
กลางคืนกลางคืน
กลางคืนดึกบอกค่ะ
ดึก มันจะมายืนยิ้มยิ้มแล้วก็ก็หายแต่มันก็ตอนแรกคิดว่าใครมายืนทำอะไรนะ
อืม
ยืนแล้วก็หายไป แต่ว่าถ้าถ้าเห็นอาจจะเป็น เพราะว่าจะสร้างพญานาค กายมนุษย์กับพญานาคคู่กันนะ
ค่ะ
แล้วท่านอาจจะมาเป็นนิมิตให้เราเห็นหรือเปล่า
ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยเนาะ
ครับเพราะว่าตั้งแต่เริ่มสร้างมาเห็นงูสองครั้ง
ค่ะ
แล้วพอจะเริ่มสร้าง ถูกหวยมาสามงวด ถูกลอตเตอรี่มาสามสามงวดติด แล้วก็เจองู สองกับเจอผู้ชายสีดำมายืนเป็นเงาดำๆ แล้วก็หันอีกทีหนึ่งหายไปเลย
อืม
แล้วก็เอ๊ะแต่ก็เหมือนเหมือนเป็นเป็นภาพที่เราเห็น
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ความฝันแต่ว่าเป็นกลางคืนกลางคืนเห็นเห็นกับตา
เห็น ค่ะอันนี้คือเห็นจริงๆเนาะ
เห็นจริงๆเลยเป็นเป็นกลางคืนเป็นผู้ชายเหมือนเป็น
เงาดำ
คนใหญ่ๆเท่าคนโบราณอ่ะแปดศอกอ่ะ
ค่ะ
มาแล้วก็มาให้เราเห็นเหมือนยังมายืนยิ้มแล้วก็ก็หายไปพอหันอีกทีหนึ่งก็จะถามว่าชื่ออะไร หายไปเลยแต่ว่า
อืม
แต่ถามว่ากลัวไหมวันนั้นคืนมาคนเดียวแต่ก็ ก็ไม่ไม่กลัวแต่ว่ามันเหมือนท่านมาแบบยิ้มยิ้ม เหมือนท่านจะมาให้โชคอะไรหรือเปล่า
อ๋อวันนั้นก็พี่พี่ช่างมาคนเดียว
มาคนเดียวมาเก็บของลมแรง
อืม
มาก็มืดๆแต่ว่าเห็นผู้ชาย
ค่ะ
ร่างดำ แต่ถ้าถ้า ถ้าให้ชอบเลขวันนี้ก็ชอบในความฝันที่ฝันสองคืนซ้อน ฝันคืนแรก แต่อีกสามวันแล้วก็มาฝัน รอบนี้ก็ไม่ฝันเลย <laughs> ฝันจะได้เลขตัวเดิม
จ้ะ
ฝันฝันอะไรจะได้เลขตัวตัวเดิมสองรอบเนาะ
แสดงว่าฝันเขาเขาย้ำแล้วสองรอบ
ครับสองรอบแต่รอบรอบที่สองน่ะ
ค่ะ
รถไถยางแตกก็ยังได้หกศูนย์แปด
อืม อืม
ครับ แต่ว่าเลขเลขตัวนี้เลขอยู่ในในกลุ่มเลขนี้ตัวเดิมเลย
ค่ะ
ครับ ก็มี
หกสองแปดที่ว่ารถไถยางแตกเนาะ
รถไถยางแตก
ค่ะ แล้วก็เห็น อ่าหลายๆอย่างหลายๆสิ่งเนาะ
ครับ
ทั้งเห็นงูทั้งเห็นเงาดำนะคะ
ครับเห็นเห็นเงาดำดำทะมึนเลย
อืม
มายืนยิ้ม
ใหญ่ไหมคะ
ใหญ่สูงกว่าผมอีกสูงกว่าผม ทำโอ้สูงสูงใหญ่ คนประมาณสองเมตรเมตรแปดสิบถึงสองเมตร
แสดงว่าคนอะไรนะคนแปดโศกใช่ไหมคะ
คนแปดศอกมายืน
อืม
ร่างกายกำยำยืนมา
ค่ะ
ยืนตอนแรกว่าจะว่าจะถามว่าฉันไปถามแล้วก็หายไปเลยหายเป็นความมืดเลย
จ้ะ อืม
ก็ ว่า เป็นเงาหรือเป็นญาณหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรให้เราเห็นหรือเปล่า
ค่ะก็
แต่ก็ไม่กล้าถามแต่พอหันไปปุ๊บหาย
หายเห็นแวบๆเดียวเนาะ
เห็นแป๊บเดียว
ค่ะถ้าถ้าสมมติว่าเขาให้เห็นเขาจะให้เห็นแค่แวบเดียว
แป๊บเดียวไม่เกินหนึ่งสองนับหนึ่งสองสามสี่ห้านี่
คือหายไปแล้ว
หายปั๊บเลยก็จะ
อืม
คือมันก็กึ่งใจดีสู้เสือกึ่งเอ๊ะ
ค่ะ
เอ๊ะใครคือมองจากจากนู้นอ่ะจากหลังรถนู้นไปมาทางนี้ประมาณสิบเมตร
อืม
คือ ถ้าภาษาเขมรว่าเคย ตื้อตื้อตื้อแบบ เห็นลางๆลางๆเป็นเป็นเงาอ่ะ
จ้ะ
ครับ เป็นเป็นเป็นความอันนี้ไม่ใช่ความฝันแต่เห็นจริงกับตา
เห็นจริงๆ
คือเห็นงูสองครั้งแล้วก็เห็นคนเห็นเงาสีดำๆทะมึนทะมึน
ค่ะ ค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ก็พี่ช่างเจอมากับตัวเนาะ
ครับ เจอกับตัว
ที่เห็นอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อสู่คน
นะคะก็เลยนำเสนอนะคะ
ใช่ ครับใช่
ให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ
ครับฟังเป็นการรับความฝันแล้วก็ความเห็นกับตาแต่งูนี่เห็นจริงสองรอบ
จ้ะ ค่ะ
เห็นงูขด ขดขดมันขดเป็นเลขหกแล้วก็เลื้อย
แต่พี่ช่างตั้งแต่แอดมินได้คุยแล้ว คือ อ่าจะเจอสิ่งที่
เหนือธรรมชาติ
เหนือธรรมชาติแล้วก็
สิ่งลี้ลับ
อ่าลี้ลับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะ
ยังไม่เห็นครับ
ก็ได้ อ่าพี่ช่างก็ได้ประสบ เนาะประสบเจอนะคะมานานแล้วตั้งแต่ที่ว่าตาอะไรนะ
เจอมาเจอมา ตาหลุดอยู่ๆตาหลุด
ตาหลุดนะคะ
แล้วบอกว่าจะสร้างศาลให้แล้วตาก็ยุบเข้าไปคืน
ค่ะ แล้วทีนี้ปากก็บวม
มัน ปากบวมบวมอย่างแรงเลย
เพราะว่า
ก็คือตอนนั้นถูกลอตเตอรี่ห้าใบ รอบนั้นจำได้ว่าหวยออกวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมจำติดตาเลยเพราะว่าปากบวมเลยจำได้
ค่ะ
แล้ววันที่สองก็ ไป แล้วด้วยความที่ไม่รู้
จ้ะ
แฟนก็เลิกซื้อของด้วยความที่ไม่นี้ไม่รู้จริงๆพญานาคจะมีสายยางออกมาจากปากเพื่อพ่นน้ำ
จ้ะ จ้ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าให้ ให้ช่างเนี่ยนะก็ตัดสายยางออก ตัดปุ๊บไม่เกินสิบนาทีขับรถมาปากบวมบวมบวมจนมิดมิดลูกตา
อืม นี่แหละค่ะสิ่งที่เนาะสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ครับ มองไม่เห็น
ค่ะ
ก็เลยต้อง ไม่หาสาเหตุหาหาสาเหตุไม่เจอไปหาหมอหมอว่า มันหาสาเหตุไม่เจอก็เลยมาบนบานว่าเออลูกหลานทำอะไรผิด ก็ขอให้หาย
ค่ะ
เลยก็เลยยุบ ตานั้นยุบปากบวมแล้วหายเลย
เนี่ยนะคะตั้งแต่ตั้งแต่นั้นมาเนาะ
แต่นั้นมา
ก็เลยอ่ารู้เลยว่ามีองค์
มีองค์
มีองค์นะคะมาอยู่ด้วยประมาณนี้เนาะ
ครับมีมีเหตุการณ์ ครับแล้วก็ งวดที่ผ่านมาก็มีคือช่วงทำ ช่วงหน้าเมษาฝนก็จะตกเอ๊ะไม่ใช่แดดจะร้อนร้อนร้อน แล้วพอวันที่หกฝนตกหนักหนักมากทุกที่สีขอสุรินทร์ตกหนักแต่ที่นี้ไม่ตก
อืม
ตอนทำพิธีลงเลขที่ได้หกศูนย์ไม่ตกเลย
ค่ะ
และวันที่เจ็ดวันที่มาเทตอหม้อ ฝนตกยันเช้า คิดว่าทำพิธีไม่ได้พอสองโมงเช้าจะเริ่มพิธีฝนหยุดตก แล้วแดดครึ้มครึ้มอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย แดดไม่ร้อนเพราะวันที่หกช่วงช่วงกลางวันเนี่ย
ค่ะ
คนที่เอามาตั้งจอหนังจับเหล็กไม่ได้มันร้อนร้อนหมดเลยแล้วทุกวันนี้มันก็ร้อน
อืม
แต่พอวันที่จะทำพิธีวันที่หกคือแก้บนคนที่ ตาไม่สบายตามองไม่เห็นแต่บนแล้วบนไว้ว่าหายจะเอาหนังมาฉาย
ค่ะ จ้ะ
ตาเขาก็หาย
อืม
แต่พอวันที่เจ็ด ฝนไม่ตกอีกก็เกิดความอัศจรรย์ใจสองครั้งที่ว่า ผมเป็นคนบอกว่าถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงวันที่เจ็ดให้ฝนหยุดตกเพราะงั้นจะนางรำพระเอกลิเกก็จะรำไม่ได้
ค่ะ
นักข่าวมาก็จะ ถ่ายทำไม่ได้แล้วก็แขกที่มาร่วมงานก็จะมันจะลำบากหมดเพราะเพราะทำโรงทานด้วย มีโรงทานมี ของทุกอย่างข้างใน
จ้ะ
ไปมีโชคมีลาภได้เงินมีติดเงินติดกระเป๋าเนาะร่ำรวยทุกท่าน ครับผม
สะดุดเลขที่ว่ายางแตกนี่แหละไม่ใช่จะแตกบ่เลขนี่
ครับว่าแตกแน่นอน ว่าแตกยางก็เป็นศูนย์เนาะ
ครับ
แล้วในในรถมีหกศูนย์แปด ที่ผมเลขแล้วพอแตกปุ๊บผมก็ไม่รู้แต่ผมเขียนเลขให้ คนที่มาขอมาขอเลขให้อะทุกคนอย่าถือกระดาษสีแดงให้ผมเขียนเก้าแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ ทุกคนเลย ให้แปดคน หรือจะเป็นแม่ชี